คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะเซียนกบินทร์นะคะเพราะว่าเลขวิ่งไม่เคยพลาดนะคะท่านผู้ชมหลังจากแอดไม่ได้ตามน่าจะเป็นงวดสองงวดนะคะตัวเลขก็กลับเข้ามาอีกนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยอยากจะตามต่อนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเซียนพร้อมกันเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะเซียน
<laughs> ครับผม
<laughs> ค่ะวันนี้ก็มาตามนัดค่ะเซียน
ครับ
<laughs> ค่ะวันนี้
พอดีว่ากำลังจะออกไปขายยาง
อ๋อตตอนนี้เซียนไม่ว่างใช่ไหมคะ
อ่าว่างอยู่ว่างอยู่ว่างอยู่
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าเดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวก็ออกไปแล้ว
ค่ะค่ะวันนี้ก็จะมาตามสูตรต่อค่ะเซียนหลังจากไม่ได้ตามงวดสองงวดเนาะ
ครับ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า
เออผมเตรียมผมเตรียมตัวเลขไว้ให้แล้วล่ะ
อ๋อค่ะค่ะตามต่อค่ะในงวดนี้ค่ะเซียน
ครับ
ไอ
เออ
งวดงวดที่ผ่านมาเข้าไหมคะเซียน
เรื่องที่ผ่านมาผมไปช่องหนึ่งอะเนาะผมให้วิ่งห้า
อ๋อเข้าเลขวิ่งเนาะ
ว่าก่อนหน้านั้นที่ส่งไปให้ละอองอ่ะส่งไปในไลน์อ่ะมันเข้าหกหนึ่งอะเนาะ
อ๋อไอช่วงที่ที่ออกหกหนึ่งเนาะเซียนเนาะ
อ่าหกหนึ่งเข้าเข้าหกหนึ่งตรงๆเลยข้างล่างอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เออ อย่างงวดที่แล้วเนี่ยวิ่งห้าล่างเข้าอยู่
งวดนี้ อ๋อค่ะเข้าเลขวิ่งเนาะ
เออเข้าเลขวิ่ง แต่ว่าจับคู่มันเออจับคู่ไม่ถูก
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เอางวดนี้ได้แล้วงวดนี้พร้อมไหมยังเนี่ย
พร้อมพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เออเอาเอา เหมือนเดิมอ่ะเนาะเอาเลขหลักบนล่างก็เลยเหมือนเดิม
เลขหลักเนาะ
อืม
เลขหลักบนล่างเนาะ
เออ มีเก้าครับ
ล่างมีเก้า
มีสาม
มีสาม
มีเจ็ด
มีเจ็ด
มีหก
มีหกค่ะ
มีสี่
มีสี่
มีหนึ่ง
มีหนึ่งให้มา
เออเลขหกตัวเนาะเลขหกตัวเขียนเขียนยาวเลยก็ได้หรือจะทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้
หกตัวเนาะ ค่ะ แอดเขียนเรียงยาวไปแล้วค่ะ
อ่าเรียงก็ได้เรียงก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะเลขหลักบนล่างค่ะ
เนาะแล้วทีนี้ดึงมาสามตัวเป็นตัววิ่ง
วิ่ง
ข้างบน
วิ่งบนเนาะ
อ่า
วิ่งบนอันนี้คือตัวแยกวิ่งบนเนาะ
อ่าดึงจากหกตัวเนี่ยแหละมาเป็นตัววิ่งสามตัว
ค่ะ
มีเก้าครับ
มีเก้า
มีสาม
มีสาม
แล้วก็มีเจ็ด
มีเจ็ดค่ะเลขวิ่งบนเนาะ
เอ่อเน้นไปที่เก้ากับสาม
เน้นเก้ากับสามสำหรับเลขวิ่งเนาะ
อ่าข้างบนเนาะอันนี้ข้างบน
ค่ะ
ชุดนี้ผมจะให้เต็มเต็มไปเลยเนาะเยอะหน่อย
อ๋อ ขอเน้น
จับคู่อ่ะจับคู่ครับ
ขอเน้นเน้นไม่ได้บอเซียน
ฮะ
ขอชุดเน้นเน้นไม่ได้บอเซียนจะได้น้อยชุดค่ะ
เอาเอาอย่างนั้นได้สี่ชุดอ่าผมตัดออกสองชุดเอาสี่ชุดไปข้างบน
ค่ะ
อ่าเก้าสี่ครับ
เก้าสี่
เก้าห้า
เก้าห้าโอ้โหเก้าห้าก็จะตรงกับหลายๆที่ค่ะเซียน
เหรอ
ค่ะ
อ๋อครับครับเก้าหก
เก้าหก
แล้วก็สามหก
แล้วก็สามหกค่ะ
เอ่อที่เหลือก็ที่ที่ที่ส่งไปในไลน์อะไรที่เหลือก็ไม่เป็นไรเอากันเน้นๆไป
ค่ะขอเน้นๆเลยเนาะจ้า
สี่ชุด เน้น ไปที่เก้าห้า
เก้า
เก้าหก
เก้าห้าเก้าหกโอ้โหมาแรงมากเลยค่ะสองตัวนี้
เออเออแล้วก็สามตัว
ค่ะ ค่ะ
สามตัวจะมีสี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
สี่เก้าหก
สี่เก้าหก
แล้วก็สี่สามหก
สี่สามหก
เอ่อสี่เก้าหกเดี๋ยวดูเหมือนจะตรงกับเลขเอ่อเซียนเซียนอะไรนะเซียน
อ๋อ
สมุทรสาครหรือว่าเซียนไหนที่ที่เมื่อวานที่ความฝันแก
อ๋อเซียนสมุทรสาครค่ะโอ้เลขตรงกันเนาะ
เออตรงกันแต่ของเขามันเก้าสี่หกหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมเข้าไปดูอยู่เมื่อวาน
ค่ะ แอดก็จำไม่ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่าหลายเซียนค่ะ
ตัวนี้สวยตัวนี้สวยเหมือนกันผมก็ <laughs> ตัวนี้สวยสี่เก้าหก
ค่ะค่ะ
เอาแค่นี้แหละข้างบน
ค่ะทีนี้วิ่งล่างเนาะ
อ่าข้างล่างเอาข้างล่างวิ่งล่าง คือจริงๆวิ่งล่างเก้ากับสามเหมือนกันนั่นแหละ
วิ่งล่างเก้ากับสามเหมือนกันเนาะ
อ่า อ่าเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็เอาหกไปไว้ตัวหนึ่ง
อ๋อเก้าสามแล้วก็หกเนาะ
เขียนหกไว้ตัวหนึ่งเออ ข้างล่างเนี่ยผมว่าไม่ผิดนะเงินนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะเข้า
เน้นตัวไหนคะเลขวิ่งล่างคะ
เก้าสามครับเก้ากับสาม
ก็ตัวเดียวกันบนล่างเลยเนาะเก้าสามเนาะ
เออบนเออตัวตัวเดียวกันกับบนล่างกันแหละแต่ทีนี้ว่าผมมาเขียนข้างล่าง
อ๋อ ค่ะ
เออ
จับคู่ค่ะเซียน
เออเก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าหก
เก้าหก
หกสอง
หกสอง
อืมผมเน้นไว้สี่ชุดแต่ว่าถ้ามาตัวกันตัวกันนี่ เอาไปชุดเต็มเลยเนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมสรุปให้เป็นสี่ชุดไปเน้นๆไปข้างล่างเพราะผมมั่นใจว่าเข้าแล้วงวดนี้ข้างล่าง
ค่ะ อ๋อ งวดนี้มั่นใจใช่ไหมคะ
เออเอาเขียนไปห้าสองอีกอ่ะ
ห้าสอง
ห้าหก
ห้าสอง ห้าหก
ห้าแปด
ห้าแปด
แล้วก็หกแปด
แล้วก็หกแปด อันนี้คือชุดเต็มเนาะของล่าง
กัน เอออันนี้ชุดเต็มกันเก้าห้าไว้เม็ดนึง
เก้าห้า ซื้อบนซื้อล่างได้เลยเนาะ
อืมเก้าห้านี้ซื้อบนซื้อล่างแล้วผมก็ดึงจากข้างบนลงมาข้างล่างเหมือนกันเพราะเลขมันบางทีมันก็ มัน
ค่ะ
ผมผมแยกให้นะแยกว่าข้างล่างข้างบน อันนี้คือข้างล่างวางตรงเลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ย
อ๋อ วางตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกลับหรอก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เออเพราะว่าเลขผมถ้ามันเข้ามันก็เข้าตรงๆหลักหน่วยหลักสิบผมว่าผมทำไอ้นี่อยู่แล้ว
อ๋อค่ะเซียน
ผมคัดไอ้นี่อยู่แล้วเป็นสิบคือสิบหน่วยคือหน่วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ดีเลยค่ะเซียนเนาะจะได้ประหยัดตัวกลับค่ะ
อืม อืม ทีนี้เน้นๆเลยถ้าไม่ถ้าไม่ได้ไอ้นั่นออกคลิปโค้งสุดท้ายผมเน้นให้เลยสี่ชุด
<laughs> ค่ะ เน้นตัวไหนคะ
คือชุดสรุปมาแหละชุดโค้งสุดท้ายชุดสรุปมีเก้าสอง
เก้าสอง
เก้าหก
เก้าหก
หกสอง
หกสอง
แล้วก็เก้าสี่
แล้วก็เก้าสี่
เออสี่ชุด
หก ค่ะ หกสองก็จะตรงกับปู่ขอนแก่น และก็ปู่ร่มโพค่ะ
ใช่
เพราะว่าเลขขันน้ำมนต์ก็ชัดมากค่ะ
อันไหนเอ่ยไหนตัวไหนนะ
สองสองหกหกสองค่ะ
อ๋อหกสองลองซื้อเอาหกสองสวยงวดนี้
ใช่ของของปู่ขอนแก่นก็ได้สองหกหกสองค่ะ
อืมหกสองเก้าสองมันเป็นตัวคล้ายๆเป็นตัวเดียวกันน่ะเนาะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
สองเก้าสอง คิดว่ามานะข้างล่าง
อ๋อ ค่ะ
อืม วันนี้ว่างใช่ไหมเนี่ยละอองอ่ะ
ไม่เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จแอดก็จะไปสวนต่อค่ะ ไปต่อแป๊บค่ะ
อ๋อสวนต่อเหรอ
ค่ะ ไปต่อแป๊บค่ะ ปลูกทุเรียนค่ะ
โอ้
จะวาง
ร่ำรวยแล้วทำสวนทุเรียน
อ๋อวาง ค่ะสวนเงาะสวนทุเรียนค่ะ กำลัง
อ๋อ
สร้างค่ะ
ละอองไม่ใช่คนจนนะคนรวยนะ
โอ้ไม่ไม่ใช่รวยค่ะพี่
มีทั้งสวนยางสวนเงาะสวนทุเรียน
ยังไม่รวยเลยพี่ ต้องรวยตอนได้ผลผลิตนู่น <laughs>
เออ
ช่วงนี้กำลังหาอยู่ค่ะ
เอาโอเคเนาะ
ค่ะ ค่ะ งวดนี้มั่นใจไหมคะเซียน
มั่นใจครับมั่นใจโดยเฉพาะข้างล่างเนี่ยผมมั่นใจมากเลย
อ๋อค่ะ
ผมว่าไม่หลุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็
หลังจากที่หายไปสองงวดนะเนาะแต่ก็ไม่หายหรอกเพราะผมยังตามอยู่ผมเข้าดูคลิปทุกวันนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะเซียน ก็ให้เซียนอวยพรให้
เออครับ
เอฟ ซี หน่อยค่ะเซียน
ก็ ครับก็ฝากถึง เอฟ ซี อ่ะเนาะแฟนๆของช่องละอองอ่ะเนาะก็
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าเลขชุดนี้โดยเฉพาะข้างล่างเนี่ยผมว่าเข้านะเลข
อืม
ก็ไม่ได้ออกคลิปมางวดหนึ่งสองงวดอ่ะเนาะเงียบๆไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่างวดนี้ก็คง คงคิดว่าเข้าอ่ะแหละ นะครับก็ขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี ที่เป็นแฟนของช่องละอองทุกคนนะครับจงโชคดีนะครับก็อย่าลืมนะครับกดให้กำลังใจกับช่องละอองด้วยนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ละอองมีกำลังใจในการทำงานในการทำหน้าที่หาแนวทางเลขดีๆมาให้กับพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะเซียน
ก็ขอให้ เอ่อขอให้ เอฟ ซี เป็นแฟน ของช่องละอองทุกคนโชคดี นะครับ
ค่ะ
โชคดีนะครับ
ค่ะ แอดก็ขอบคุณเซียนมากๆนะคะ ที่แบ่งปันตัวเลขสูตรคำนวณให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขของเซียนเข้าปังๆรวยๆ ยกช่องไปด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณเซียนมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ